กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วในเกมที่โคตรจะคุ้นตา นั่นก็คือเกม Identity V วันนี้เราก็ คล้ายๆเดิมเลยเลือกตัวละครไม่ถูกเราดูก่อนว่าเราจะเล่นตัวอะไรดี ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรดีเลย ตัวที่ฉันอยากเล่นมากที่สุดในตอนนี้นะ คือหนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่งเลย ถ้าเป็นผู้รอดชีวิตตัวที่ฉัน อยากเล่นมากที่สุดในตอนนี้คือ เนี่ย skin ไม่ค่อยสวยมากแต่ว่าก็โอเคอยู่ ถือว่าช่วยเพื่อนได้ดี ส่วนผู้ล่าก็คืออยากเล่นตอนนี้เหรอ ผู้ล่าที่ฉันอยากเล่นในตอนนี้น่ะเหรอ หาง่ายๆค่ะ คุณแม่ของเรา คุณแม่คนนี้เล่นง่ายนะ ฉันเล่นเก่งไง คุณแม่คนนี้ฉันเล่นเก่งอยู่แล้วไอ้ฮีไม่อยากจะชมตัวเองอี คุณแม่เกชานี่เปิดให้ใช้ตลอดเลย เนี่ยคุณแม่เกชาจะโดนเปิดให้ใช้บ่อยสุดใช่ไหมแม่ ใช่ไหม แม่ชอบเดินแม่ชอบเดินชายตูดเราไปเล่นเกชากันเลยดีกว่า อันนี้ขอเล่นกับบอทนะเพราะคุณแม่เกชาฉันเล่นไม่เก่งอะ มาเลยในตอนนี้ฉันพร้อมที่จะบวกบวกบวกแล้วก็บวกบวกบวกกับไอ้พวกเด็กกระปก พวกเด็กกระปกนี่คือบอททั้งนั้นเลยนะ บอทที่ฉันเล่นจะไม่ใช่มือใหม่แต่ว่าจะเป็น ไม่ใช่มือโปรด้วย แต่เป็นมือชำนาญ อ่ะนะ โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลย ไหนดูสิเด็กดีคนไหนมันจะให้ฉันตีตูดแล้วจนกันเลย อ้าวขี้เกียจเดินหัดคนนี้ที่เดินสายตูดทนไว้กัน ทนไว้กันโอ้แม่เห็นอะไรผิดปกติด้วยแหละลูกหนูจะมาปั่นไฟใส่หน้าแม่แบบนี้ไม่ได้โอ้ย หนังนี้ยังจับมาล่อหน้าล่อตีนอีกล่อหน้าล่อตีนแบบนี้มันไม่ตีเลย ขี้เหลือว่าแค่นี้มันจะทำอะไรจะได้หืม พุ่ง พุ่งที่แค่นั้นอย่าพุ่งเลยลูกมันพุ่งไม่เร็วพอ ล้มไปหนึ่งเลย หรือเราอ้วอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอ้วไปหาคนก่อน พวกเลยอยู่ไหนกันอะ อีเด็กพวกนี้แม่งดื้อชิบหายเลยมันหายไปไหนปะเมื่อกี้ยังเห็นปัดรหัสปิดอยู่ตรงนี่ไงเด็กวีนเด็กเวงเด็กเวงจะไปไหนเด็กเวง เด็กเวงอย่างมึงควรไม่มีชีวิตไม่ควรมีชีวิตเด็กเวงอย่างมึงอ่ะ มิ่ง ไม่เด็กเวงอย่างมึงล้มหน้าเก้าอี้หรือเปล่าไม่ เด็กเวงอย่างมึงต้องไปนั่งเก้าอี้ เวงจริงๆเก้าอี้ก็อยู่ไกลจิ๊บหาย งั้นเราไปนั่งเก้าอี้ในนั้นก่อน นี่คือภาคเป็นเสียง ไม่ใช่อาแปะสิ เสียงอาม่า ถ้าภาคเป็นเสียงเด็กล่ะ ไม่ ไหนฮะตอนนั้นมันอยู่ไหนฮะ อ๋อนั่นไงนั่นไง ยังมีหน้ามันหิวตอนหน้าอีก มันนี่มันนี่มันนี่ มันนี่มันนี่มันนี่ โอ้เก้าอี้อยู่ตรงนั้นทำไมหนูไม่เห็นเนาะ ไปตบเกรียนคนอื่นดีกว่า ไปตบเกรียนคนอื่นสู้ๆวันที่มา โอ้ยฉันเห็นอะไรอยู่ตรงนู้นด้วย รออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาคนมาเล่นด้วยดีกว่านะ มันอยู่ไหนเมื่อกี้ยังเห็นเป็นไฟอยู่ตรงไปส่งก่อน ล่อนนิดนึงมีอาการล่อนนิดนึงอะ ไป เรายังไม่เห็นใครเลยเปะสติกเกอร์เป็นหนึ่งโลก มันอยู่ไหนเมื่อกี้ยังเห็นปั่นไฟปิดๆอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่ มันหายไปแบบนี้ไม่ได้นะ เอ๊ะมีเอมม่าไหมโอ้นึกว่ามีเอมม่าโอ้ยังดีอยู่ที่เพื่อนมาแม่ <laughs> ตอนหน้าตาตาฉันเลยนะแต่ อีหมอ อีหมอมันจะไปไหน มันนี่เดี๋ยวนี้นะจะโดนตบจะพันลาก ที่จิกมาแก จิกพับใจ ใจ จิกมา มาลูกหมาหนูไม่ต้องดื้อนะ นั่งนี่นะลูกนะเดี๋ยวแม่มานะลูก แม่ว่าไอ้หมอเวนนั่นมันน่าจะไม่มาช่วยลูกแล้วไหน <laughs> เหลืออีกตั้ง3เครื่องแกปั่นไหวเหรอหมอเอ้ยหมอ ปั่นคนเดียวน่าจะไม่ไหวนะจ๊ะ นั่นไงต่อหน้าต่อตาล้อหน้ารถตีนล้อหน้ารถตีน เน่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 ส่อง รอพุ่งรอพุ่งรอพุ่ง มันน่าจะไม่มาให้พุ่งว่ะ ไม่เอ้ยมันไปหิวกันตรงนั้นน่ะอีเตี้ย รอแม่งอยู่ตรงเนี้ยรอก่อนแม่งจะออกมาให้กูพุ่งอ่ะ ไม่ออกค่ะกูจะพุ่งกูจะพุ่งกูไม่ยอม กูไม่ยอมกูจะพุ่งนี่เน่ ไหนมีใครอยากให้แม่ตบบ้างแม่ตบเจ็บนะ ตบแล้วตบเจ็บนะลูก ลูกคิดว่าแอบตรงนั้นมันจะ แอบปั่นไฟอย่างนี้มันไม่เนียนหรอกนะ หนูจะไปไหนอะลูก ไปไหนอะลูก ไปไหนอะลูก อยากจะมาแล้ว ยังหน้าด้านหน้าทน หน้าด้านหน้าทนเหรอ หน้าด้านหน้าทนหน้าด้านหน้าทนช็อกสุดขีดเลยซะมึง พังไหม ไปค่ะลูก ไม่ต้องไปจ้ำกับเพื่อนเขาหรอกลูก ไปนั่งเก้าอี้นะ เด็กคนไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวมันจะไปสบายแบบสุขขิดเลย โอ้ยงานง่ายละมึง มาในพื้นที่ที่กูอยากให้มึงตายจริงๆ ไปค่ะ ถ้ามี โอเค หนูนั่งไหนลูก นั่งไหนเนาะปล่อยหนูปล่อยเหรอ โอเค แม่ปล่อยตรงนี้ก็ได้นะลูกเออ bye bye ค่ะ คุณลูก bye bye ชวิงฉันสามารถวาร์ปได้ ฉันเป็นเอเลี่ยนโอ้ ถ้ามีคำหยาบหรือมีเสียงอะไรแทรกหรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อ บายบาย